มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรี ร่วมกับมูลนิธิธรรมพุทธะ องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม สถาบันภูมิปัญญาเพื่อสังคม และมูลนิธิเพื่อสังคมไทย ร่วมจัดประกวดสร้างสรรค์สื่อการสอนวิชาชีพผ่าน Social Media ออนไลน์ครั้งที่ 2 สนับสนุนโดย โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 3 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับเรา และเตรียมตัวเป็นผู้ประกอบการที่ดีในอนาคต ในการพัฒนาสังคมประเทศชาติของเราสืบต่อไป
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเรานะคะ จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ขนมชั้นจากสมุนไพรค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำใบเตยไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ และนำมาซอยหั่นหรือว่าใครจะเอาไปปั่นก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ ก็มาคั้นน้ำใบเตย แล้วก็ใช้ผ้ากรองร่วมด้วยนะคะ และขั้นตอนนี้นะคะ เราจะมาชั่งตวงน้ำตาลกันค่ะ โดยเราจะชั่งน้ำตาลปริมาณ 300 กรัมค่ะ เพื่อให้ได้รสชาติที่ออกมาอร่อย และไม่หวานจนเกินไปค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำน้ำตาลที่ชั่งเมื่อกี้นะคะ ไปเชื่อมค่ะ ขั้นตอนนี้คือการชั่งตวงแป้งค่ะ โดยเราจะชั่งตวงแป้ง แป้งมัน 200 กรัมค่ะ แป้งข้าวเจ้า 200 กรัม แป้งเท้ายายม่อม 100 กรัมค่ะ และเทแป้งทั้ง 3 นะคะ รวมกับน้ำเชื่อมที่เราเชื่อมไว้ตอนแรกนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นการกรองแป้งค่ะ โดยใช้ผ้ากรองนะคะ เพื่อที่จะให้แป้งที่เกาะตัวกันเป็นก้อนนะคะ ออกจากน้ำเชื่อมของเราค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำน้ำเชื่อมนะคะ ที่เราผสมกันไว้ตอนแรก มาเทใส่แก้วตวง2แก้ว เพื่อที่จะได้ในปริมาณที่เท่ากันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ คือการนำน้ำเชื่อมที่ตวงไว้ มาเทใส่หม้อ2หม้อ และนำน้ำใบเตยมาเทใส่1หม้อ เพื่อทำให้เป็นสีเขียวค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นการนึ่งขนมค่ะ เป็นขั้นตอนที่ไฟนะคะสำคัญมากค่ะ เพราะถ้าไฟอ่อนเกินไป จะทำให้แป้งไม่สุกนะคะ และทำให้แป้งแข็ง วิธีการนึ่งนะคะ เราจะนึ่งกันสลับสีค่ะ นึ่งสีละ 5 นาที สลับไปเรื่อยๆ จนครบ 8 ชั้นค่ะ และพวกเรานะคะก็ได้นำขนมมาให้เพื่อนๆครูอาจารย์ได้ทดลองชิมกันค่ะ
เข้าปาก นี่คนอ่านคนอ่านมีใครมาอีกเปล่าเพื่อน เดี๋ยวเช็คชื่อเลยนะคะว่าใครชิมแล้ว ถ้าใครยังไม่ชิมก็คือให้ชิมอาทิตย์หน้าอีก
ก็คือขนมชั้น
ไม่ใช่ก็ขนมชั้นนั่นแหละ
สีขาวนี่อะไรนะอาจารย์
น้ำหวานกับใบเตย ธรรมดา
นี่เอาไปเลย
เออเอาทั้งอันเอาทั้งอันอร่อย
นี่แดกไปเถอะ
ช่วยช่วยเพื่อน จะได้ชิมบ้างไง มันไม่มีใครมาแล้ว มีใครมาอีกเปล่า
เฮ้ย
ห้องเราอ่ะ
ไอแบบซีหอมกว่า
ลูกใคร อร่อยอร่อยอร่อย มีช้อนก็ต้องกินค่ะช้อนกินข้าวมากิน ช้อนช้อน เดี๋ยวรอให้เพื่อนชิมอ่ะของเรา อ่ะช้อนช้อนอ่ะ อร่อยนะ
เราได้ทำการจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ และมีผู้สนใจสั่งซื้อสินค้าของเรามากมายเลยล่ะค่ะ ทางเราได้ส่งสินค้าถึงมือลูกค้าเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าชมเป็นเสียงเดียวกันว่า ขนมชั้นของเราอร่อยมากกอไก่ล้านตัวเลยค่ะ